มาถึงลัง F 2024 นะครับ ซึ่งลังเนี้ยมันออกมาใกล้ๆกันกับช่วงที่ซีรีส์ Hot Wheels Let's Race ถูกปล่อยทาง Netflix นะครับ เพราะฉะนั้นรถที่เอามาโปรโมทซีรีส์เนี่ยออกมาเพียบเลยฮะ เต็มลังนี้เลย จะมีคันไหนบ้างต้องไปดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ มาคันแรกนะครับ Laying Low Rider ก็เป็นหนึ่งในรถที่ออกมาในซีรีส์นะครับ ก็จะมีคำว่า Hot Wheels Let's Race อยู่ข้างบน แล้วรถทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ ใครสนใจดูซีรีส์เนี่ย เราสามารถดูฟรีใน YouTube ได้ 1 ตอนนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ รถ Monster High Goo Mobile สีที่ 2 ฮะออกมาแล้วครับ แล้วก็มี Baja Truck ในซีรีส์คันนี้ก็เด่นอยู่เหมือนกันนะครับ Baja Truck เนี่ยเราก็ออกแบบได้สวยเลยทีเดียว ออกมาเป็นลาย Hot Wheels นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ต้องเก็บแล้วล่ะ แล้วคราวนี้มีคันไหนอีกครับ ที่ออกมากับซีรีส์นะ Shark Bite สีที่ 2 นะครับ สีแรกมันเป็นสีทอง อันนี้เป็นสีแดงแล้วปากขยับได้ด้วย โอ้โห เจ๋งดีนะครับ มากับซีรีส์เหมือนกัน อย่างที่บอกก็คือรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองเนี่ย น่าจะถูกจับใส่ในซีรีส์เกือบทั้งหมดเลย อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย Terra Tractyl <laughs> ชื่อก็แปลกๆด้วย เป็นรถใหม่ปี 2024 นะครับ ซึ่งเป็นรถสไตล์รวมกันทั้งออฟโรดทั้ง track นะฮะ โอเค แล้วก็รถหาคำนะฮะ Chevy 57 เนาะ ชุด Hot Wheels Art Car นะครับ ใครเจอคำที่ซ่อนอยู่บ้าง รถเด็ดคันที่ 1 ของเรานะครับ ก็คือคันนี้นะครับ Cadillac Project GTP Hypercar นะครับ รถสไตล์ Hypercar สายราง เอ้ยไม่ใช่รถจริงต้องเรียกว่าเป็นสายแข่งเนาะ ก็คือลง track นะครับ Monster Goo Mobile คันที่ 2 แล้วก็อันนี้เป็น Punk Rod นะครับ รถใหม่ปี 2024 แต่ว่าเป็นสีที่ 2 สีแรกเป็นสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นสีออกเทาๆ แล้วก็สีแรกอ่ะมันจะไม่มีตรา Hot Wheels Let's Race นะครับ แต่ว่าจะมีสีที่2เนี่ยมีตรา Hot Wheels Let's Race Custom Auto ก็เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้สีที่ 2 ก็จะเพิ่งมีตรา Hot Wheels Let's Race มาที่คันนี้นะครับ ตอนต้นปีเขาคงยังไม่คิดถึงว่าจะเอารถมาโปรโมทแบบนี้มั้ง แล้วก็ Custom Chevy Love นะครับ คันนี้คือ Isuzu D-Max ที่ขายในตลาดอเมริกา แล้วก็ตีตาเป็น Chevy แทน Isuzu นะครับ ถ้าใครเป็นสาย D-Max ก็อาจจะเอาคันนี้ไปเก็บเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ Baja Truck คันที่ 2 นะครับ แล้วก็มี Tanknator รถถังนะ อยู่ในซีรีส์อีกเช่นเดียวกันนะครับ Hot Wheels Let's Race นะ รถถังก็เท่ๆดีนะครับ แล้วถ้าใครมี figure ก็ยัดไว้ข้างบนได้ แล้วก็มีรถตัวต่อนะครับ Brick and Mortar สีขาวด้วย เอ้ย สีแปลกตาดี ผมเพิ่งรีวิวรถชุดนี้ไป แต่ของปี 2023 นะครับ ของปีที่แล้ว ถ้าใครไม่ไปดูไปดูได้นะ เราจะได้รู้ว่ารถมันแกะตัวต่อประกอบได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้าจาก Volvo นะครับ Volvo XC40 Recharge นะครับ สีที่ 2 คันนี้ คันเด็ดคันต่อไปนะครับ Aston Martin 1963 DB5 เนาะมากับหนังภาพยนตร์เรื่อง James Bond นะครับ ก็เป็นรถที่ปรากฏในหนัง สวยอีกหนึ่งคันนะ น่าเก็บ น่าเก็บ แล้วก็ Singer นะครับ 21C สีที่ 2 อันนี้เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับ แต่เขาเอามาทำเป็นรถ Hot Wheels ด้วย เป็นรถไฟฟ้าสไตล์แบบ hypercar supercar แบบนี้นะครับ Plymouth Barracuda นะครับ กับชุด Hot Wheels Roadster รถเปิดประทุน สีแดง สวยเลยทีเดียวโอ้ยผมชอบสีนี้นะ ดูดีเจ๋งดีนะครับ คันแรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้เป็นสีที่ 2 เป็นสีแดงนะ แล้วก็มี Dodge Charger R/T นะครับ ชุด Hot Wheels Art Car มันก็เลยจะมีลายสวยๆหน่อยนะ เหมือนเอาสีแต้มไปอยู่บนรถนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ Pontiac Aztek Custom นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่มีอยู่จริง ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกับรถที่ Hot Wheels ทำขึ้นมาเองนี่แหละ แต่ว่ามีอยู่จริงนะ คันนี้นะครับ อ้าว จะมีอะไรเด็ดๆไหม ผมเห็นแล้ว คันนี้ต้องได้ 3 นิ้วนะครับ เพราะว่ารถก็ดีนะครับ ลายก็สวย Shelby Cobra Daytona Coupe นะครับ ลาย Gulf โอ้โห มันเป็นของสองอย่างที่มาเจอกันน่ะเนาะ ก็สวยทั้งสองอย่างฮะ ทั้งตัวรถแล้วก็ทั้งลายของรถนะครับ Tesla Model Y ดำปีนะ อันนี้ก็สวยดีนะสำหรับคนชอบรถสีดำนะครับ แล้วก็มีขายในไทยแล้วด้วยนะ ใครลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ Tesla Model Y คันต่อไป อันนี้คิดหนักเลยเรื่อง 3 นิ้วนะ มันคือ Porsche 911 Carrera นะครับ แต่ว่าเป็นรถสไตล์พวงกุญแจก็คือไม่มีล้อนะ ล้อนี่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับไม่มีอ่ะ แล้วตัว body มันก็จะเป็นเหมือนเหล็กหนักๆนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้นะ ก็รับได้นะครับ คันสวยหนึ่งคันนะ อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ Mighty K เป็นสไตล์รถกระบะ K จากญี่ปุ่นนะฮะ รถกระบะขนาดเล็ก ตอนนี้ก็มาตีตลาดในไทยหลายแบรนด์เลย อันนี้ก็เป็นสีสวยดีนะครับ อยู่ในซีรีส์ Hot Wheels Let's Race ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะ อันนี้ T-Rex Troyer นะครับ ก็อยู่ในซีรีส์เช่นเดียวกัน รถสไตล์ไดโนเสาร์นะครับ กับชุด Megabyte สีเขียว โอ้โห จัดเลยนะครับ Drift and Brake ก็เป็นรถจากซีรีส์อีกแล้ว อย่างที่บอกลังเนี้ย ถ้าใครชอบซีรีส์ถูกใจแน่ๆ เพราะว่ารถจากซีรีส์เยอะมากนะครับ แต่รถที่ไม่อยู่ในซีรีส์ก็มีนะอันนี้ก็คันที่ 2 นะครับ ของ Shelby Cobra นี่รถบัสก็มีอยู่ในซีรีส์อีกเช่นเดียวกันนะครับ Trouble Decker นะครับ รถบัส 2 ชั้นเนาะวิ่งจากปีนังไปจอร์จทาวน์นะครับ อยู่ในซีรีส์นะครับถ้าใครดูก็อาจจะเห็นกันแล้วนะอ้าวจะมีอะไรอีกครับ โอ้ รถใหม่นะฮะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ Ford Performance Super Van 4 นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะ อยู่ในชุดรถไฟฟ้า Hot Wheels นะครับ แล้วก็เป็นสายแข่งด้วย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เป็นรถแวนนะฮะ แต่เป็นสายแข่ง อ้าว คันต่อไปครับ โอ้ อันนี้ก็สวยนะครับ Ford Mustang Mark E 1400 นะ อันนี้สวยดีนะครับ รายละเอียดก็ดี เพราะว่า อ้าว เกือบวางไปไม่ใช่ มันคือ Treasure Hunt ไงล่ะ Treasure Hunt ประจำลังนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ ลูกไฟข้างหลังแพ็คไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบนรถมีมานะ ใครเจออย่าลืมหยิบนะครับ ผมยังงงๆเลยตอนแรกนึกว่าไม่ใช่เนาะ เกือบวางไปแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นกระบะจากแรมนะครับแรม 1500 Rebel นะ สีดำนะครับ รถปี 2020 แล้วก็มี Corvette Stingray นะครับ รถคลาสสิกจาก Corvette นะ สวยดีเหมือนกัน แล้วก็รถกระบะนะครับ Chevy LUV คันที่ 2 แล้วก็มีจากัวนะครับ รถเปิดประทุนสีสวยเลยคันนี้นะแล้วก็ Hypercar จาก Cadillac คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Bricking Delivery นะครับ รถตัวต่อจาก Hot Wheels อีกคันหนึ่งนะ นี่ต่อได้แบบนี้นะครับ แกะได้ 2 ชิ้นโอเค อันนี้จะเป็นรถ Earth Day นะครับ มาชื่อว่า Super Charge เนาะ ออกมาในชุดรถวันสำคัญนะครับ ก็ Earth Day 2024 นะ คนชอบเก็บชุดนี้ก็เยอะอยู่นะครับ Batmobile นะครับ เวอร์ชัน Batman vs Superman นะครับ อันนี้สีที่ 2 ก็คล้ายๆสีแรกนะ อันนี้เขาบอกสีเทานะฮะ คันสีแรกเป็นสีดำ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถพิเศษนะ ชื่อว่า Flipping Fast นะครับ มันสามารถวิ่งได้ 2 ฝั่งนะครับ แถมมันยังหมุนได้ด้วยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ Mustang Funny Car นะ ลายสวยนะครับ เป็นแบบลายออกแบบดีเลยนะ คันนี้ นี่ไง Flipping Fast คันหนึ่งไหนๆก็ไหนๆบอกแล้วว่าจะแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะครับ เราจะได้รู้ว่ามันพิเศษยังไงนะ เขาบอกว่าคันนี้เราสามารถใช้เป็นเหมือน spin fidget ก็ได้ ก็คือหมุนอย่างนี้นะฮะ หมุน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 แบบนี้นะ spin fidget ที่เขาฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ หรือว่าเวลามันวิ่งเนี่ย มันสามารถวิ่งได้2ฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งสีดำแล้วก็ฝั่งสีส้มนะครับ ดีอีกอย่างหนึ่ง คันต่อไป Mod Speeder นะครับ มาจากซีรีส์อีกแล้วนะ เยอะจริงๆนะครับ รถจากซีรีส์ แล้วมันก็จะเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครชอบก็คงชอบไปเลยแหละ แต่ถ้าใครแบบไม่ได้อยากได้รถที่ Hot Wheels ออกแบบเองเยอะๆนะครับ ก็เหงาอยู่เหมือนกัน แต่รถดีก็ยังมีมานะครับ Nissan Patrol Custom เนาะ มาในชุด Hot Wheels First Response นะครับ รถช่วยเหลือ ล้อสีขาวเป็นหิมะด้วยนะ สวยดีเหลือเกิน Silverado EV RST นะครับ รถไฟฟ้าจาก Chevy Silverado ก็เพิ่งออกปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับรถกระบะไฟฟ้าจาก Chevy คันนี้ แล้วก็ Mazda MX-5 Miata นะครับ รถสวยจาก Mazda เปิดประทุนด้วยนะ ผมก็ให้ 3 นิ้วเหมือนกัน คันนี้เป็น Super Treasure Hunt ลังที่แล้วนะครับ Fiat 500D Modificado นะครับ ก็เป็นรถสวยๆ น่ารักน่ารักจาก Fiat นะครับ สไตล์ย้อนยุคด้วยนะ ใครมี Super Treasure Hunt บ้างเอ่ย สำหรับ Super Treasure Hunt ลังนี้เป็นคันนี้ครับ 71 El Camino นะครับ แต่คันนี้ โอ้โห ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช่ซูเปอร์อีกแล้ว นะ อยากจะได้อารมณ์แบบซื้อลังแรกเราได้ซูเปอร์จังเลยอ่ะ ทำยังไงถึงจะได้บ้างฮะ โอเค อ่ะ ดูคันต่อไปนะครับ Aston Martin DB5 คันที่2นะครับ ก็จะเป็นรถคันที่2และ 57 Chevy คันที่2นะครับ Baja Truck คันที่2นะครับ แล้วก็ Fiat 500D คันที่2 Monster High Goo Mobile คันที่2นะครับ สีที่2อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ Laying Lowrider คันที่2ของลังนี้นะครับ Pterodactyl คันที่2นะ รถคันที่2เพียบนะครับ Surf Duty คันแรกนะ แล้วก็อยู่ในซีรีส์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ Runway Rescue นะครับ รถดับเพลิงจาก Hot Wheels นะ อยู่ในซีรีส์แล้วก็สามารถขยับชิ้นส่วนได้ด้วยนะ ก็เป็นรถน่ารักๆอีกคันหนึ่ง Mazda MX-5 Miata คันที่2นะครับ แล้วก็ Surf Duty คันที่2 จากัวคันที่2นะครับ เปิดประทุนแล้วก็มี Fire Alarm นะ คันนี้ก็เป็นรถดับเพลิงนะครับ แล้วก็ขยับได้ด้วย อยู่ในซีรีส์อีกเช่นเดียวกันนะครับ Porsche 911 Carrera ไม่มีล้อคันที่ 2 นะครับ แล้วก็ รถกระบะแรมคันที่ 2 นะ Mustang Funny Car คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Pontiac Aztek คันที่ 2 นะครับ Tanknator คันที่ 2 อ้าว แล้วก็อันนี้ Rolex คันแรกนะครับ เป็นรถที่ออกแบบโดย Hot Wheels ก็เลยโดนจับใส่ในซีรีส์อีกเช่นเดียวกันนะฮะ Corvette Stingray คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ รถ Volvo ไฟฟ้าคันที่ 2 ครับ XC40 รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Ford GT40 นะครับ คันนี้ออกแบบมาสวยดีนะ สีน้ำเงินนะครับ Dodge Charger RT คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Audi Avant นะครับ คันนี้สีแดงสวยเลยทีเดียวนะ โอ้โห แล้วก็มี Dodge Charger SRT สีเขียวนะครับ แล้วคันสุดท้ายก็คือ Audi e-tron นะ เป็นรถไฟฟ้าจาก Audi นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปไลค์เพจ Zunggag นะครับใน Facebook แล้วก็ถ้าใครชอบซีรีส์ก็ไปหารถในซีรีส์ดูกันได้นะครับ ออกมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไปติดตามชมซีรีส์กันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ